ทิปมากสุดที่พวกเราได้เอาผู้หญิงก่อนก็แล้วกันเห็นบอกผู้หญิงบอกได้น้อยกว่าผู้ชายนะใครใครได้เยอะสุดเท่าที่เคยได้มา
มิ้นท์ค่ะ
เออ
ก็ตั้งแต่ทำมาเลยนะคะ ครั้งเดียวที่ได้เยอะก็คือเจ็ดพันค่ะ ตอนนั้นไปเล่นผับ ตอนนั้นเหมือนพี่ๆเขาก็โชว์อะไรกันหมดแล้วหนูอยู่ในมุมมืด
อืม
มุมมืดแล้วเขาคงสงสารเขาเลยเรียกหนูมา เขาก็เลยเรียกให้เขาให้หนูเต้นหนูก็กระโดดฉีกขาตีลังกานู่นนี่นั่น แล้วเขาก็พอแล้วแล้วก็เอาตังค์ให้หนู แต่แต่ว่าได้ครั้งเดียวนะคะ
พอแล้ว
แล้วก็ไม่เคยได้อีกแค่นั้นเอง
ไม่เออจริงเหรอ อะไรบนเวทีไม่มีใครกวักมือมาแล้วก็แบบยัดใส่
อันนั้นอันนั้นคือเจ็ดพันครั้งเดียวเจ็ดพันค่ะที่ได้ค่ะ
อ๋ออ๋อที่ที่สูงสูงที่ได้เยอะๆอ่า
ใช่สูงสุดครั้งเดียวค่ะอันนั้น
โอเคก็คืออยู่ในอยู่ในผับ
แต่ว่าเรา ใช่
เอ่อที่เขาให้เพราะว่าอยากจะให้หยุดเต้น
ใช่มันมันอยู่ในมุมมืดมันอยู่ในมุมมืดเกินไปค่ะเขาสงสารเขาเลยมานี่ลูก
เออเออเออเราก็ได้มากน้อยก็ต่างกันไปโดยมากเขาจะเขาจะติปกันประมาณเท่าไหร่พลอย
เริ่มที่อ๋อบาทหนึ่งก็มีนะคะหนูลืมเล่าบางคนให้บาทหนึ่งห้าบาทสิบบาทก็มีนะคะหน้าเวทีอ่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
แต่ถามว่าเราเก็บไหม เอา
เอา
เก็บ
เก็บค่ะ
เออแล้วโดยเฉลี่ยประมาณประมาณอ่ะบาทหนึงนี่คือน้อยๆก็คือเนอะ
มีมีอยู่ปีหนึ่งที่เพลงพี่จ๊ะดังอะค่ะเป็นเพลงคอแห้งอะค่ะปีนั้นอะแดนเซอร์ได้ทิปกันเยอะมากเพราะหน้าเวทียื่นให้เยอะมากด้วยเพลงดังเพราะเพลงพี่จ๊ะคือแบบคนมันกระแสกระแสกระแสส่งเหล้าหน้าเวทีแล้วช่วงนั้นเป็นเล่นเล่นในร้านเหล้าเยอะ
อ๋อเดี๋ยวนะเพลงของของของจ้าอาสยามตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเพลงคอแห้ง
อ่า เออแล้วก็เราเอามา cover มา
ใช่ค่ะมาเต้น
ทางคุณลำไยเอามา cover อ๋อพอร้องเพลงนี้ขึ้นมาปั๊บได้ทิป
โอ้ กระ กระกระจะกระจำเอ้ยกระ
กระจายเออ
ได้กระจายเลยค่ะแบบว่าได้เยอะแค่ปีนั้นแหละค่ะปีเดียวที่เหลือแห้งค่ะตกเป็นของน้องมิ้นพอมี
อืม
เจ อาร์ เข้ามาก็ตกเป็นของ เจ อาร์ เลยค่ะพวกหนูสามคนแห้ง
นิดนิดหน่อยหน่อย
เยอะเยอะใช่ไหมเจอาร์ได้เยอะที่สุดเท่าไหร่
เยอะที่สุดน่าจะเมื่อคืนเนี่ยแหละครับแปดพัน
โอ้ เลี้ยงอะไรอ่ะ
ฮะ
เลี้ยงอะไรวันนี้เลี้ยงอะไร
ตอนไหนอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
แล้ว
โอ้เงียบดิได้มาเขาเงียบดิ
เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ได้แล้วก็เงียบ
เงียบเงียบ
เออมีการทะเลาะกันแล้ว
ไม่เลี้ยงอะไรก่อน
เออเลี้ยงมาได้ได้ได้
ไม่น่าลาเลย
อืม เออเนี่ยไม่น่าลาเลย
ไม่น่าลาเลยผมผมลาวันที่ติปเยอะทุกวันเลยเนี่ย
ทำไมได้เยอะจังเลยว่าให้เหม็นบอกเลย
แต่วิ่งวิ่งสองล้านเอ้ยวิ่งเล่นสองที่ครับเล่นสองที่
อ่ะ
ได้แปดพี่ได้แปดพันได้สองร้อย
อืม
งานละหนึ่งร้อย
แต่แต่ไม่ได้เลยเหรอ
ผู้หญิงมาไหมอ่ะ
เออมา
ไม่ไม่ไม่เอา
เออไปได้มาจากใครอะไรยังไงแปดแปดพันเนี่ย
อืมเขาเยอะเยอะครับหลายคนมันไม่ใช่คนเดียวแบบบางทีก็คน
อยู่
แบบหลายคนเขาขอถ่ายรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเนี่ยตั้งใจเอามาให้เลยนะเพราะว่าเห็นใน TikTok เขาเนี่ยมาเพื่อมาเจออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผู้หญิงผู้ชาย
ก็ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้ง แอล จี บี ที อย่างเงี้ยครับ
อืม โดยมากจะได้จากกลุ่มไหนผู้หญิงหรือผู้ชายหรือ
ใช่
แอล จี บี ที คิว
น่าจะผู้หญิงกับ แอล จี บี ที ครับ
อ๋อ
ใช่ครับทั้งสอง
โดยมากเขาจะเนาะแบบ
ใช่ใช่ใช่ครับ
กล้าเปย์อะไรประมาณเนี้ยเออบอส
ใช่
ได้สามพันเองครับ
เออมากมากมากสุดคือสามพัน
<laughs> ครับผมสามพัน
แต่ก็ได้แทบจะทุกโชว์ว่างั้นนะ